โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะ แล้วก็กราบสวัสดีไอ้พวกเด็กหัวเกรียนที่ชอบเล่นวันพีซนะเออเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบยี่สิบคนเลยแปดสิบคนเลยว้าวก็ซึ่งนะวันพีซเนี่ยคือวันพีซที่เล่นล่าสุดนะครับก็จะเป็น ทู พี นั่นเองนะครับนะแล้วซึ่งยังไม่ทันไรเลยนะครับแม่งมี map นี้แหละกราวพีซนะเออ map คนกราวกราวว้าวแต่บอกไว้ก่อนนะช่วงเนี้ย map วันพีซไทยมันทำมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับซึ่งเยอะจนแบบกูเลือกไม่ถูกอะเล่น map ไหนดีนะครับนะไม่รู้มันทำอะไรแล้วคนก็เล่นเยอะมากเลยนะครับนะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ดี เอฟ บอก Devil Fruit ห้าถึงสิบนาที เลเวลตันสองพันโอ้ตันเยอะชิบหายเลยว่ะกูจะฟาร์มยังไงวะเนี่ย Random Food อ๋อ New Face อะไร skill blah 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 ไปนะอันนี้ก็แบบเอออ่านอ่านใครอ่านออกก็อ่านไปกูขี้เกียจตัวนี้ก็คือเป็นการ control นะ E R T F ทู use เป็น skill นะ E R T F อ่ะแต่กูยังไม่มีผลปีศาจหรอกอันนี้คือ B บูโซไฮเคียบตัว Q คือการ dash dash นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยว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  map นี้มันเปิดสองพันสิบหกเลยเหรออันนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนะอ๋อไม่น่าจะไม่ใช่เปิดว่ะน่าจะเพิ่งสร้างนะแต่มึงสร้างมาสี่ปีส่วน game pass ก็โอ้โห fake โยรุกูยังไม่จบกับไอ้นั่นสินะไอโยรุสีเขียวเออของทูพีแต่นะเฮ้ยแต่นี้แม่งก็ถูกดีนะโยรุเนี่ยสักหน่อยแล้วกันนะขอเปย์ยี่สิบห้า Robux อะกูช่วงนี้รวยอะครับทำไมอะเฮ้อไอ้กิจมันรวยว่ะช่วงเนี่ยไอ้กิจมันรวยฮึอันนี้คืออะไรอะฮูโซฮาคิใช้ไงอะ ฮูโซฮาคิ มันไม่มีบอกใช้เหรอ โอ้อยากซื้อแต่ว่าถ้ามันใช้ไม่ดีล่ะ ขอยังไม่ซื้อละกันนะครับงบประหยัดโอเคนะครับนาทีกี้นะครับกูได้ลองการไปลองกดพวกเซิร์ฟวงเซิร์ฟวีดูนะครับนะเห็นไหมมัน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 ฟรีอะนะของฟรีเหรอตั้งชื่อไว้ดีอะ อืมตั้งว่าอะไรดีอะตั้งงี้แล้วกัน โอเคนะครับชื่อเซิร์ฟเรา โอเค con continue กดนี่เลยใช่ไหม โอเคแล้วก็ save save ไม่ต้อง add link หรอก ชื่อแล้วก็กดจอย โอเคลุยโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาในตัวเกมแล้วครับนี่คืออะไรภาษาไทยเหรอภาษาไทยที่ระดับเรา แก้ bug status ในการเข้าเกมจำเป็นต้องเป็นรหัสที่สร้างมาอย่างน้อยสิบห้าวันแก้ปุ่มโทรศัพท์ชอบหายแต่กูปิดคอมนะปิดแม่งเลยอันนี้คือกูต้องรอใช่ไหมกูจะปิดเนี่ย โอ้โหเซิร์ชยอด ไหนนะแล้วเรามานี่ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่คือตัวตัวตัวสเตย์เลยเนี่ย เอออ๋อตัวซื้อเรือหน้าตามึงโคตร น่ารักอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นการแบบ add player เป็นปาร์ตี้นะครับ stack โอ้ เฮ้ย มีเสียงเดินด้วย ฟังดีๆเสียงเดินนะครับ เสียงเดินเฮ้ยชั่วโยรุชั่วอะเฮือเปิดมาโยรุไปเลยอะฮืออะฮือมึงจะเยอะไปเลยนะแต่ทำไมโยรุมันฟันเป็นทีแล้วจังหวะวะถ้าเป็นแบบอื่นมันจะฟันแบบชิงช้างช้างชงช้างโอ้โหตัวกระแตกเลยวะไอตัวตัวกระแจกไอตัว ตัวแตกเออเดี๋ยวลองใช้ combat สิโอ้โหเลิกเถอะโยรุนี่ก็เยอะ แต่แปลกใจนะครับนะ map นี้มันไม่มีอันเนี้ยเสียงอะเรียกว่าไงเสียงเอฟเฟกอะไรประมาณเนี่ยมันไม่มีอะนะ วิธีการฟาร์มเวลให้เราตีเหรอมันไม่มีเรา quest เหรอวะโอ๊ยโอ๊ยตายตายนี่ไงล่ะแม่งตายทีตัวแตกเลย เดี๋ยวเราลองหาดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ คลิก spawn อ๋อจุด spawn อันนี้คืออะไร ราคาหนึ่งพันสามร้อยเป็นดาบเหรอกูมีโยรุแล้วจะซื้อทำไมอ่ะโยรุก็มี เข้าบ้านได้ปะแก๊กแก๊กแก๊กเข้าไม่ได้ แม่งเอ้ยสร้างมาเพื่อแล้ววะ ก็เหมือนจะไม่มีให้เราคุยนะเนี่ยเราเปิด map เปิด minimap เลยนะเปิดเปิดโปรแบบโอเคไม่เจอ เอ็น พี ซี ซ่อนนะซึ่งเราน่าจะฟาร์มไปเรื่อยนะอย่างเงี้ยเฮ้อเฮ้ยโยรุมี skill ว่าโอ้นี่ไงตัว E โอ้โหอลังการไปอลังการไปตัว E เฮ้อชั่ว F E R T F E R T F โอ้ยีด โอ้โหยีดพายุทอร์นาโด โคตรเท่เยส skill R มันมีแค่สอง skill ใช่ไหม E R ใช่ F F ไม่มีนะชู่เออโอ้โห แม่งเอฟเฟกต์โคตรร่างกายนะแต่ความแบบแรงนี่มึงโคตรกากเลยอะเดี๋ยวเราลองออกไปสำรวจ map ละกันนะครับนะเกาะที่ใกล้สุดเหรอโหเกาะลอยฟ้าจะขึ้นยังไงอะกระโดดเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเอาเดี๋ยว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 ผลปีศาจ what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโอ้ what งง งงอะเนี่ยไอ้กิดงง เออไหนผลอะไรอะโอ้โหผลไฟด้วยยีด โคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอ cap รูปแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไกลสักติ๋ว damage หกเจ็ดอะโคตรแรงอะ up ปึ๊บเย่ถ่ายรูปแป๊บแชะแชะ เย่ที่เชี่ยผลไฟว่ะกินเลยดิรออะไรล่ะฮ่าฮ่า หมับเข้าให้ ผลอะไรเอ่ย คือกูต้อง reset ใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวนะ E R อ๋อไม่ต้องไม่ต้องนะครับแต่คือเสียงเกมแม่งไม่มีอ่ะ เราต้องซูมไม้ใกล้เหรอ เสียงเกมมันไม่มีนะเกมน่ะ ทีหูเยจักรพรรดิเพลิง ไปดิเอ้า โอ้โห slow motion ชั่นชั่น แล้วก็ตัว F ใช่ไหมตัว F อ๋อตัว F เหมือนจะเป็นการบินนะอ๋อ skill จะบอก cooldown นะครับเห็นไหมด้านข้างอ่ะมันจะบอกว่าตัว T cooldown เท่าไหร่หูแต่ดาบแรงมากอ่ะเฮ้ยเรา up แค่นิดเดียวนะ up แค่หกจาก damage แม่งสิบอ่ะแม่งมาหกเจ็ดเลยว่ะสุดยอด ไหนวะขอลองผลปีศาจหน่อยสิ กดตัว E โอเคตัว R โอเคตัว F เป็นการบินหู ดวงวิญญาณไปนะจ้า โหแม่งอย่างกับดวงวิญญาณ ทีนี้เราก็สามารถบินไปสำรวจเกาะได้สิ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยสลามสลามจักรพรรดิเพลิง จักรพรรดิเพลิง จักรพรรดิโอ้ยลงมาสิไอเวนเอ้ย อ่าจนกว่ามันจะลงนะ โอ้โห ท่านี้จะบักนะครับนะ รู้สึกน่าจะบักนะเออนี่แหละโยรุ โยรุเฮ้ยไม่มันไม่ใช่แล้วเฮ้ย เฮ้ย เลือดมึงไม่ลดเอ้ยถ้าเราฆ่าอาจจะเวลพุ่งพรวดก็ได้นะผู้ชม เฮ้ยแต่มันตีเราศูนย์น่ะเฮ้ยอ๋อเพราะเราเป็นโลเกียเปล่า เฮ้ยเป็นไปได้ เฮ้ยท่านผู้ชมสลามใกล้ตายแล้วท่านผู้ชมมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว กูขอละสลามตายเถอะกูอาจจะได้เวลประมาณสิบหรือยี่สิบหรือสามสิบก็ได้นะตีตีตี ตี หยุดกระโดดได้ไหมวะอีเวนเอ้ยหยุดโอเค ชึบชึบฮึบ ฮึบ เออสี่เวลตีประมาณหนึ่งนาทีสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยอัพอันนี้หน่อย อันนี้อันนี้เลือดเลือดไม่จำเป็นนะครับเราเป็นสายโลเกียแล้วก็อัพดาบอัพดาบปึ๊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 บปุ๊บอัพมั่วไม่ต้องอัพตามนะพวกมึงอะ ไหนเราถ้าเราอัพอันนี้เราผลเราแรงขึ้นไหมเพื่อ โอ้ดาบดีกว่าเยอะมามามาโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการแบบไปฟาร์มเวลมานิดนึงนะแล้วกูฟาร์มเกาะแรกครับฟาร์มแป๊บเดียวนะครับนะเวลสิบสามครับเดี๋ยวเราอัพ stat เลยโห stat เยอะอัพเลือดเลือดเลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดห้าร้อยโอเค strength เราไม่ใช้นะครับอัพนี่ยี่สิบ Devil Fruit ปึ๊บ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  Devil Fruit โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจเกาะกันละกันนะว่าไหมไอตัวน้อย ไปเลย skill F นี่สมมติ skill F มี cooldown ด้วยแต่ว่าเรากดแบบไม่เบือนหมดนะครับนะขยับตาม scroll เมาส์ตามเมาส์เรานั่นเองชุบชุบชุบ เอ้าชิบหายแล้วไงเอ้า อันนี้คือกูแตกอ๋อ มันไปไม่ถึงใช่ไหมต้องต้องไปทีละเกาะเว้ย โอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งดิ มันต้องไปทีละเกาะแบบมันมียี่สิบวิอ่ะเหมือนใช้ได้คือยี่สิบวิเท่านั้นนะถ้าหมดเวลาก็ เรื่องของมึงอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร อันนี้คือเกาะอะไรอ่ะ เชิบเชิบเชิบเฮ้ยเข้าบ้านได้ไหมเชื่อเข้าไม่ได้ เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยคนใครอ่ะคนบนสุดอ่ะ บินบินบินใครอ่ะ ใครอ่ะ มึงเป็นใคร มึงโดนโยนลูกกู ฮือ ฮือเฮ้อ เฮ้ยแต่มันทำเราไม่ได้เราแบบเป็นโลเกียนอนเลยเว้ยเฮ้ยดีนะเราได้ผลเป็นโลเกียท่านผู้ชม เออว่ะ โอ้โหเวลทำไมมันไม่ขึ้นเลยอ่ะนี่มึงกูฆ่าบอสจริงวะอันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบพวกเหมือนเกาะโจรนะครับนะอันนี้ผลอะไรอ่ะ ชึบโหมันคืออะไรอ่ะผลอะไรวะเนี่ยมันมันคือผลหรือว่ากระสุนปืนวะ ไหนลองดิ จักรพรรดิเพลิงนี่มึงโดนจักรพรรดิเพลิงกูมึงไม่รอดหรอก ไปเลยมึงไม่รอดหรอกนะจักรพรรดิเพลิงกูอ่ะมันโหด เป็นไงล่ะ รอดด้วย เฮ้ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูก่อนนี้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยเวนเอ้ย โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย Reset Devil Fruit อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ เออเฮ้อ ทักทีเชื่อ ฮือเฮ้ย เวลขึ้นปะ เฮ้ย เอ้าทำไมตีไม่ได้อ่ะ ฮือ ฮือเป็นอมตะไงวะ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย Random Fruit เฮ้ย Random Fruit เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Random Fruit Random Fruit คลิกยี่สิบห้าโลห้าแสนบาท หน่อยสิบร้อย โอ้ห้าแสนเหรอ ขอขอลองแล้วกันนะยี่สิบห้าโล บ้านรวยโทษเท <laughs> ผลเดิม อีกอีกยี่ห้าได้ปะอีกยี่ห้าได้ขออีกยี่ห้าได้อีกยี่ห้าอีกห้า ขอยี่ห้าสุดท้ายพอ smoke เฮ้ย smoke เฮ้ย smoke ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวขอบินขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะ ขอบินขึ้นไปข้างบนหน่อย เอ้า เอ้า เดี๋ยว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  ทำไมกูไปก่อนนั้นโบได้ เดี๋ยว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  เอาทำไมขึ้นไปมันเป็น ฟ้าผ่าล่ะ what ไอไออันนี้ก็งงจริงนะน่ะ ขึ้นไปแล้วแม่งฟ้าผ่า งงอ่ะ งงตึ๊บ โอเคโอเค อันนี้ก็ยังมีสองผลเราอยู่นะ เดี๋ยวกูจะขึ้นไป กูขอ set spawn ก่อนได้ไหม set spawn โอเค คลิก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 โอเค โอเค นี่คือผลเราเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะเสียดายผลนะคงไม่มีใครเอาผลมันน่าจะหาง่ายอะกูอาจจะโง่นะนะเสียไปห้าสิบเนี่ย กูเสียกันแบบนี้ไปต้องเจ็ดสิบห้า Robux เลยนะเว้ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เอ้ยเชี่ยกูต้องบินขึ้น เร็ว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 บินบินบินดิ บินดิเวน โอเคโอเคโอเค ท่านผู้ชมครับ เห็นผมไหม อย่าอย่าได้นะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือผลปีศาจเห็นไหม ผลมันอยู่ข้างบนแล้วกูจะขึ้นไปยังไงอะเดี๋ยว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  เราเราต้องเดี๋ยวกูลองเปลี่ยนผลดีไหมเนี่ย reset เหรอ reset หนึ่งหมื่นไป มีตังอยู่อ่ะ โทษทีเศรษฐีดูไบ กินนี่กันเลย smoke กิน เย็ด เฮืออี อะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็เป็นแบบ <laughs> map กาวจริงๆนะครับ กาวพีชสมชื่อเลย แต่เราเราเสียแบบนี้ไปต้องเจ็ดสิบห้า Robux เลยนะเว้ยท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด subscribe ด้วยยิ่งดี กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีอีกขั้นนะครับนะ แล้วดูทุกคนดูเวลเนี่ยเวลสิบเก้านะครับนะ ดูอัพ stat ทีเนี้ยแล้วแล้วมึงพวกมึงดูดาบนะ โอ้สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้แรงไปไหนแล้วแล้วท่านผู้ชมคิดดู ถ้ากูอัพแบบสักสองร้อยอ่ะ damage น่าจะประมาณแบบ สองสามพันแล้วกูอัพล้านหนึ่ง damage ไม่น่าจะเป็นพันล้านนะกูดูจากทรงอ่ะ เนี่ยเออแล้วผล smoke นะสุดพีอ่ะนะมันไม่โคตรกากเลยผล smoke อ่ะ มันมันมันกากมากอ่ะ มันมันมันกากเกินอ่ะผลไฟกูดีเกินอีกนะผลไฟกูอยู่เกาะนู่นนะหรือเหมือนข้างบนมันเป็นผลอะไรไม่รู้อ่ะแต่ทำไมกูขึ้นไปอ่ะแม่งฟ้าผ่ากูจังเลยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากให้มาทำอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับนะกดแชร์เยอะยิ่งดีนะครับนะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสำหรับโยรุเฟลกนั่นเองนะไปละไปไปนี่แน่ฮึบ ยางยืดใช้ไม่ออกว่า skill อ๋อกดผิดนี่เอง